สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดก สำหรับวันนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่ จังหวัดนนทบุรีนะครับหน้าเมเจอร์นนท์ห้างในตำนานของจังหวัดนนทบุรีนะครับ เป็นห้างแรกนะครับที่เปิด ห้างสรรพสินค้านะครับแล้วก็มี โรงฉายหนังนะครับเพื่อนๆเมเจอร์นนท์ นี่ครับก็มากับร้านแรกนะครับเป็น ร้านที่อยู่หน้ากสิกรนะครับเพื่อนๆเป็นขนมจีบซาลาเปาแบบโบราณเลยครับเพื่อนๆนี่ครับก็เดินล่อง ลัดเลาะนะครับ หน้า ฝั่งตรงข้ามหน้าห้างนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เราก็จะเจอกับ ของกินของอร่อยเพียบนะครับผมเน้นกินแบบนี้ครับเพื่อนๆร้านแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับเพื่อนๆนี่ครับตำนานห้างเมเจอร์นนท์นะครับ เนี่ยฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะเป็นร้านบัวลอยร้านเด็ดเจ้าดัง แล้วก็นี่ครับ ข้าวผัดสามสิบบาท แล้วก็จะมีนี่ครับเพื่อนๆ หมูย่างนะครับก็จะมีทั้งแก้มหาง คอหมูนะครับ แล้วก็จะมีหู วันนี้หูมาไม่ทันนะครับหมดเป็นที่เรียบร้อย ก็จะเหลือแค่แก้มนะครับแล้วก็หางหางนี่เหลืออันเดียวครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีคอหมู ไส้หมู นี่ครับถ้าเป็นไส้หมูนะครับก็อยู่ที่ชิ้นละสิบบาท หางสามสิบนะครับแล้วก็เนื้อหมูเนี่ยแล้วแต่สั่งเลยครับเพื่อนๆสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบได้เลยครับ ร้านนี้นะครับน้ำจิ้มเข้มข้นนะครับเป็นน้ำจิ้มซอสมะขามเคี่ยวนะครับเพื่อนๆมะขามนะครับเคี่ยวกับตัว น้ำตาลปี๊บนะครับ หวานมันเค็มเปรี้ยว ตบท้ายด้วยความเผ็ดแซ่บๆก็เหมือนกับ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแจ่วนี่แหละครับเพื่อนๆ แต่อันนี้เขาจะเป็นแบบซอสมะขามเข้มข้นนะครับ ทั้งหวานมันเค็มเผ็ดครบรสเลยครับเพื่อนๆนะครับสำหรับผมวันนี้ก็สั่งมาเป็นตัวคอหมูย่างนะครับสี่สิบบาท ให้อย่างเยอะ มาไม่ทันหูนะครับหูร้านนี้คือแจ่มมากหูหมูเนี่ยทำยากนะครับเพื่อนๆถ้าย่างนานเกินไปแข็ง เหนียวไม่อร่อยถ้าย่างไม่ถึงนะครับก็ไม่นุ่มนะครับเคี้ยวแล้วมันจะเหนียว คือต้องย่างแบบไฟอ่อนๆกำลังดีนะครับและ ย่างด้วยถ่านมันจะละอึละอุข้างในนะครับเพื่อนๆแล้วก็ถัดมาอีกหนึ่งร้านนะครับเป็นร้าน ข้าวผัดนะครับข้าวห่อนะครับเพื่อนๆสามสิบบาทเท่านั้นนะครับ เพิ่มไข่ก็ฟองละห้าบาท นี่ครับก็จะมีทั้ง ผัดกะเพรา หมูสับนะครับผัดกะเพราไก่ ผัดกะเพราปลาหมึกนะครับและ ไก่ทอดกระเทียมพริกไทยนะครับเพื่อนๆนี่ครับเด็กน้อยครับช่วยเจียวไข่ ไม่ธรรมดาครับเพื่อนๆอนาคตเชฟใหญ่แน่นอนนะครับ เจียวไข่แล้วก็ตัวดาวไข่นะครับคล่องแคล่วว่องไวมาก นี่ครับสามสิบห้าบาทห่อใหญ่มากแทบปิดไม่มิดนะครับเพื่อนๆข้าวเป็นข้าวหอมด้วยนะครับแล้วก็ ร่วนเป็นเม็ดสวยๆเลย แล้วก็ราดผัดกะเพราให้อย่างเยอะผัดกะเพราเนี่ยผมชอบเลยนะครับคือรสชาติที่แบบ หอมซีอิ๊วดำนะครับแล้วก็ เค็มๆมันๆนะครับ แล้วก็จะมีความเผ็ด ร้านนี้นะครับเป็นผัดกะเพราใช้ทั้งพริกสดและพริกแห้งนะครับเพื่อนๆ เผ็ดมาก และเขาจะมีสำหรับ เพื่อนๆที่ทานเผ็ดไม่ได้นะครับสูตรเผ็ดน้อยก็มีครับเพื่อนๆแล้วก็ตบท้ายด้วยตัวฝั่งตรงข้ามนะครับเพื่อนๆขนมหวาน อันนี้ก็เป็นขนมหวานเจ้าดังนะครับบัวลอยจิ๋วเมืองนนท์นะครับเพื่อนๆ จะเป็นบัวลอยเม็ดเล็กๆนะครับแล้วก็มีทั้ง ไข่เค็ม และไข่ไข่ลวกนะครับเป็นไข่หวานนะครับเพื่อนๆราคาก็อยู่ที่สามสิบบาทใส่ไข่สี่สิบนะครับ หวานมันเค็มหอมกะทิมากๆครับเพื่อนๆ เข้มข้นมากๆ ข้ามฝั่งตรงข้ามนะครับหน้าธนาคารกสิกรไทยนะครับ นี่ครับตบท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวร้านเด็ดนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นร้านประจำของผมเลยนะครับก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ ก๋วยเตี๋ยว น้ำใสนะครับแล้วก็จะมีเมนูต้มเลือดหมู ลุงแกะนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ในแกะก๋วยเตี๋ยวและต้มเลือดหมูนะครับ เครื่องนะครับแน่นๆเลยครับเพื่อนๆน้ำซุปนี่คือแบบ หอมหวานเข้มข้นนะครับจากการเคี่ยวซุปกระดูกหมูนะครับเพื่อนๆ อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะครับถ้าสั่งต้มยำนี่คือแบบ เป็นสูตรมะนาวสดนะครับเพื่อนๆปรุงมาให้เรียบร้อย ทั้งพริกขั่วถั่วป่นหอมๆนะครับเพื่อนๆ ครบรสนะครับนี่ครับที่รีวิวแบบกี้นะครับก็ตัวขนมจีบซาลาเปา สดสะอาดถูกอร่อย หน้าธนาคารกสิกรนะครับฝั่งตรงข้ามกับเมเจอร์นนท์นะครับเพื่อนๆแถวนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเปิดขายรอบเย็นนะครับเพื่อนๆช่วงเวลาบ่ายสามโมงนะครับไปจนถึงประมาณสามทุ่มนะครับเพื่อนๆนี่ครับก๋วยเตี๋ยวหมู ใบตำลึง เด็ดแน่นอนนะครับเป็นสูตรมะนาวสด เครื่องแน่นมากทั้งหมูสับตับไส้หมูลอย แล้วยังมีเครื่องในหมู ตับ หนึบๆเด้งๆนะครับ แล้วก็จะมีไส้หมู ทีเด็ดเลยครับเพื่อนๆ หัวใจหนึบๆนะครับ แล้วก็ ตัวเครื่องในถือว่าทำได้สะอาดและดีมากๆครับ ยิ่งโดยเฉพาะตัวไส้นะครับ เขาล้างจนเกลี้ยงเลยครับเพื่อนๆ และต้มมากำลังดี ไม่เละจนเกินไปนะครับ ตัวไส้หมูเนี่ยถ้าเละนี่คือไม่อร่อยนะครับเพื่อนๆมันนิ่มเกินไป มันต้องหนึบๆและหอมเครื่องเทศจัดๆ ร้านนี้ถือว่าดีเลยครับ แล้วก็จะมีตัวเกี๊ยวนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ ห้า บาท สิบ บาท ยี่สิบ บาท สามารถสั่งได้เลยครับ เกี๊ยวกรอบอร่อยทอดสดใหม่ทุกวันแน่นอนนะครับ ก็มาแล้วนะครับ ชามแรกนะครับ ผมสั่งมาเป็นตัว เส้นเล็กต้มยำนะครับ นี่ครับดูหมูสับนะครับเพื่อนๆ สำหรับชามนี้สั่งมาเป็นพิเศษ หกสิบ บาทนะครับ หมูสับก็จะให้มาขนาดนี้เลยครับเพื่อนๆ สามก้อนใหญ่ๆ แล้วยังมีเป็นหมูแบบ ที่เป็นลอยๆด้วยนะครับเพื่อนๆ หมูสับมันลอย นี่ครับ อย่างนี้เลย แล้วก็ตัวไส้ สำหรับชามนี้นะครับ ชามแรกก็สั่งมาแต่ของโปรดเลยนะครับ ต้มยำใบตำลึง หมูสับ ไส้ หกสิบ บาท น้ำซุปคือหอมมากๆ แล้วก็ตัวพริกขั่วถั่วป่นเนี่ยกลิ่นหอมลอยขึ้นมาเลยครับ ตัวหมูสับนะครับ ร้านนี้ลวกสดๆใหม่ๆ ชามต่อชามนะครับ ช้าหน่อยแต่อร่อยมาก นี่ครับ หมูสับสดๆ คือถ้าลวกมาสดๆใหม่ๆ มันจะนุ่มนะครับเพื่อนๆ แล้วเวลาเคี้ยวมันนุ่ม มันหอม มันหวาน มันละลายในปาก นี่นะครับ เป็นร้านประจำของผมเลยครับ หน้าธนาคารกสิกร ตรงเมเจอร์นนท์เลยครับเพื่อนๆ นี่ครับ ตัวเส้นก็ให้มากำลังดีเลยนะครับ ให้มาเยอะเกินไปก็กินไม่หมดนะครับ นี่ให้มากำลังดีเลย พอให้ได้เบิ้ลนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ หมูสับคือก้อนหนามาก คือมาร้านนี้นะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับ สั่งมันลอยนะครับ หมูสับลอยล้วนๆอย่างเดียวก็อร่อย พลาดไม่ได้นะครับ ตัวนี้คือทีเด็ดเลยครับเพื่อนๆ และสำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานเครื่องในร้านนี้ทำได้ดีเลยครับ นี่ครับคือตัวไส้หมูนะครับเพื่อนๆ ตัวน้ำซุปนี่ครับเพื่อนๆ ร้อนสดชุ่มคอชื่นใจผมชอบน้ำซุปรสแบบนี้มากๆ ฉ่ำๆเลยครับเพื่อนๆหอมตัวมะนาวสด พริกขั่วถั่วป่นหอมลอยขึ้นมาเลยครับ และร้อนขนาดนี้โอ้โห ซดแล้วมันชุ่มหัวอก นี่ครับดูตัวไส้นะครับเพื่อนๆล้างได้สะอาดมาก เคี้ยวหนึบๆนุ่มละมุนลิ้นครับเพื่อนๆและ หอมเครื่องเทศ นี่ครับ ก็ชามแรกนะครับสั่งมาแต่ของโปรดนะครับหมูสับกับไส้ เน้นเน้น ดูตัวเส้นเล็กนะครับเพื่อนๆเส้นแบบนี้มันจะมีความเหนียวเหนียว หนึบๆนะครับเวลาซุปมันได้อารมณ์มากๆครับมันจะมีรสชาติของตัวน้ำซุปติดเส้นขึ้นมา อร่อยมาก นี่ครับดูตัวเส้นเล็ก ไม่มีอืดเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เห็นเส้นเล็กอย่างเงี้ยอร่อยแน่นอนมันจะใสๆสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวนายแกะนะครับก็เปิดขายตั้งแต่บ่ายสามโมงครึ่งนะครับไปจนถึงประมาณสามทุ่มนะครับเพื่อนๆคนแน่นตั้งแต่เปิดร้านนะครับเพื่อนๆนี่ผมมาทานเวลาประมาณสี่โมงนิดๆนะครับ คนแน่นมากๆนี่ครับและที่ชอบเลยนะครับคือน้ำซุป จากการเคี่ยวซุปกระดูกหมูแบบนี้ แล้วมาเจอใบตำลึงนะครับเพื่อนๆโอ้โหยิ่งเพิ่มความหอม เพิ่มความอร่อย และได้ประโยชน์ด้วยนะครับตำลึงนี่เป็นยาเย็นนะครับเพื่อนๆ ทานดีมี คุณประโยชน์ต่อสุขภาพ ทั้งอร่อยมีประโยชน์นะครับ น้ำซุปนัวมากๆ ไม่ว่าจะเป็นสั่งมาเป็นน้ำใสหรือว่าน้ำต้มยำหรือว่าเย็นตาโฟนะครับอร่อยทุกอย่างครับเพื่อนๆซอสเย็นตาโฟก็จะเป็นแบบโบราณเลยนะครับเป็นซอสแดงชมพูครับเพื่อนๆนี่ครับหมูสับอย่างชอบ และตัวกากหมูกระเทียมเจียวร้านนี้เขาเจียวเองด้วยนะครับคืออร่อยครบเครื่อง ในก๋วยเตี๋ยวที่ต้องมีเลยนะครับถ้าน้ำซุปดีนะครับเคี่ยวซุปกระดูกหมู หนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆต้องน้ำซุปเคี่ยวซุปกระดูกหมูเนี่ยคือ แจ่มเลยข้อสองนะครับตัวกากหมูกระเทียมเจียวนี่ต้องเป็นแบบ กากหมูกระเทียมเจียวเองนะครับห้ามพลาดเลยนะครับเพื่อนๆและสามก็ส่วนประกอบเนี่ยแหละครับพวกเครื่องต่างๆที่ใส่มาเนี่ยแหละครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวเส้น เลือกเส้นดีๆนะครับ นี่ครับสำหรับชามสองนี่ก็สั่งมาเป็นบะหมี่ยำแห้งนะครับเพื่อนๆมาร้านนี้ต้องทานต้มยำครับเด็ดมาก หอมมะนาวสดและพริกขั่วถั่วป่นร้านนี้เขาทำเองทุกขั้นตอนนะครับ นี่ครับและตัวเส้นบะหมี่เป็นเส้นบะหมี่แบบนี้นะครับ คำนี้ก็ขอซูดเส้นบะหมี่แบบล้วนๆที่ยังไม่คลุกกับตัวพริกนะครับเพื่อนๆ หอม เส้นบะหมี่แบบนี้เขาจะหอม มีความหอมเป็นเอกลักษณ์เลยครับ และเส้นเขาจะแบบ กรึบ หนึบ เด้ง สู้ฟัน เวลาเคี้ยวมันจะแบบหนึบหนึบกรึบกรึบอร่อยมาก นี่ครับเพื่อนๆ ปรุงพริกขั่วถั่วป่นมาให้แล้วนะครับสำหรับร้านนี้ สำหรับเพื่อนๆที่ทานเผ็ดไม่ได้นะครับ แนะนำให้บอกทางร้านว่าไม่ใส่พริกนะครับ เพราะเขาปรุงมาถึงใจมากๆ และพริกร้านนี้นะครับ เป็นแบบพริกขั่ว เผ็ดมาก เนี่ยครับ ความหอมที่มันแบบรวมๆแล้วมันเข้ากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวพริกขั่วถั่วป่น แล้วก็ใบตำลึง คลุกเคล้าแล้วมันกลิ่นมันฟุ้ง โอ้โห มัน ได้อารมณ์มากๆครับ เวลาทานแล้วมันได้ความสุข นี่ครับเพื่อนๆ อร่อยจริง สำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานเมนูแห้งนะครับ ร้านนี้ห้ามพลาดเลยครับ เล็กแห้ง บะหมี่แห้ง ใหญ่แห้ง อร่อยทุกอย่างเลยดีกว่าครับเพื่อนๆ คือตัวแห้งนะครับ ยิ่งสั่งมาเป็นยำแห้งนะครับ เขาจะยำมาให้นะครับ ใส่พริกขั่ว ใส่ถั่วป่นมาให้เรียบร้อยเลยครับเพื่อนๆ นี่จะโซยเป็นแบบซูเส้นเอา หรือว่าจะเล่นแบบผมก็ได้นะครับ ทานคำใหญ่ๆ สะใจดีครับ แล้วยิ่งมาเจอเส้นอย่างนี้ด้วยนะ โอ้โห เวลาเคี้ยวมันได้อารมณ์ นี่ครับ ม้วนๆมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ใส่ปากลงท้องครับ นี่ครับ มันได้อารมณ์ตอนเคี้ยวเนี่ยนะครับเพื่อนๆ อื้อหือ เส้นแบบนี้ แล้วยิ่งคำใหญ่ๆด้วยนะ มันหนึบ เวลาเคี้ยวมันจะหนึบ เวลาเคี้ยวลงไปมันหนึบหนึบกรุบกรุบ ตามด้วยใบตำลึงครับเพื่อนๆ ใบตำลึงเนี่ยเวลาเคี้ยวนะครับ กลิ่นมันจะฟุ้งออกมาครับ โอ้ โอ้โห นี่ครับ แล้วดูตัวตับนะครับ สดมาก ตับเด้งๆ หวานๆ แล้วก็หมู หมูต้มนะครับ ที่ต้มในหม้อนะครับ มันจะมีความหอมเครื่องเทศนะครับเพื่อนๆ ได้อรรถรส ตัวเครื่องที่ใส่มานี่แบบ อื้อหือ อร่อยทุกอย่าง นี่ครับ ตามไปด้วยไส้ครับเพื่อนๆ กรึบกรึบ เด้งเด้ง เคี้ยวแล้วมันสู้ฟันดีจริงๆครับเพื่อนๆ นี่ครับ ดูทุกเครื่องก้นชามครับเพื่อนๆ ยังเยอะ อันนี้ก็เป็นหมูสับนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ จะมีทั้งแบบก้อนเป็นแผ่นๆใหญ่ๆมาก่อนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมีเป็นแบบที่เป็นฝอยๆด้วยนะ โอ้โห ขอให้เยอะจริงๆ ก็เป็นไอเทม เด็ดเลยนะครับ ของร้านนี้นะครับ คือตัวหมูสับเนี่ยนะครับเพื่อนๆ เป็นหมูสับหมักปรุงรสในสูตรของเขานะครับเพื่อนๆ น่าจะมีสามเกลออ่ะมันคือมีความหอมครบรสเลยสามเกลอนี่ตอบโจทย์ทุกอย่างหมักได้ทุกอย่าง นุ่มละมุนมากๆครับนี่ครับหรือจะทานแบบครบรสแบบนี้ ทั้งเกี๊ยวกรอบใบตำลึงโอ้โหเครื่องก้นชามนี่แหละครับเพื่อนๆอย่างเด็ด นี่ครับก๋วยเตี๋ยวแบบโบราณของแท้นะครับต้องมีฮือกล้วยครับเพื่อนๆ ร้านนี้นะครับตัวเครื่องก็จะมีฮือกล้วยลูกชิ้นปลานะครับแล้วก็ลูกชิ้นกุ้ง เวลาเลือกเครื่องนะครับสามารถเลือกเครื่องได้เลยนะครับเขียนในเมนูนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็สั่งไปเลยครับว่าก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก น้ำหรือว่าต้มยำหรือว่าเย็นตาโฟนะครับแล้วก็เลือกเครื่องได้เลยหมูสับล้วน ลูกชิ้นล้วนสามารถสั่งได้เลยนะครับร้านนี้คือตามใจลูกค้ามากๆทั้งถูกทั้งอร่อยอิ่มหนักพุงสบายกระเป๋า และวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชอบคลิปที่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกทำมานำเสนอเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลาเพื่อนๆทุกๆคนกันไปก่อน สวัสดีครับ